ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้อยู่กับช่อง เอส ซี พี ห้าสองเก้า มือตัวขาด X ดิวเวอร์ เพื่อนกันนั่นเองวู้ วันนี้ถามว่าพวกเรามาทำอะไร พวกเรามาสร้าง story ใหม่ไม่ใช่ story ละ สร้าง map ใหม่ เป็นโลกใหม่นั่นแหละ
เอาชีวิตรอดกับขวานเหมือนเดิม
ใช่ เอาชีวิตรอดกับขวานชาร์จนั่นเองวู
พวกเรายังมีอะไรค้าง้คาอยู่ก็เลยเปลี่ยนแมปใหม่ เพราะพวกเราทำเล่น
ใช่ ดูนะ ดูนะอยู่ดีๆมันหิวอะเพราะว่าก่อนที่จะมาทำคลิปอะซอมบี้น้ำอะมันมาตีพวกเรา ใช่ ใช่ แต่ว่าดิวเวอร์น่าจะไม่โดนนะ
ตายเลย
คิดว่า
เพื่อนเห็นเรือในสมุดด้วยอ่ะ ขอไปดูแป๊บนะ
เดี๋ยวขอปิดเสียงก่อน
เพื่อนเหมือนเห็นเรือเลย
เรือพ่อดิ
แป๊บไปดูแป๊บว่าเรือ
เรือของพ่อ
เออ
เพื่อนไม่เอาขวานเนาะ
ยังพอใช่
ดิวเวอร์
ไหนอะเรือ ใช่
ได้หนึ่งนาทีละ เอิ่ม ไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย นี่คือขวาน นี่มันก็เขียนอยู่แล้วว่า ของ เอส ซี พี ห้าศูนย์เก้า เมียจะขายอันนี้ของดิวเวอร์ แล้วนายไปฆ่าตัวตายอะไรอะดิวเวอร์ ไปตัดไม้ก่อนนะ
เพื่อนต้นไม้ตรงนั้นโคตรสูงเลยอะ
นายนายมี mending ไหมอะเพื่อน
Mending คืออะไรมี
mending เนี่ย
มี
mending mending หนึ่ง
มี
ว่ายน้ำไปก่อน แซลมอน ไม่เอาละ มันไม่อร่อย
ถ้าขวาน enchant ไฟได้นะ
วู้จะบ้าตาย ทำคล้ายๆคลิปเก่าเลยแฮะ ตัดต้นไม้
แต่วันนี้พวกเราจะไป biome หิมะไประเบิดตุ้มตามตุ้มตามเพื่อหา netherite แล้วก็ไปหา enchant ที่หมู่บ้านพีเจอร์
อันนี้อี พีหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
ใช่ไหม
สุดยอดเพื่อน
พวกเราจะไประเบิดตุ้มตามตุ้มตามเอา
หมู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  เพื่อนอันน้ำผึ้งหรือเปล่า
obsidian ฮะ
จำจำ
จะหาที่โล่งๆอ่ะ
จำไอ จำจำแบบก่อนได้ไหมที่ ที่แบบ เอาแต่ผึ้งเอาแต่ผึ้งอะ
เออ
อี พี หนึ่งหนึ่งชั่วโมงอะคิดดู ตอนเนี้ยมันมันแบบปัญหาดอก
มันมีปัญหาอยู่
เฮ้ยเพื่อนแพนด้า ไม่สน
เอามาทำไม
แตงโมแตงโม แตงโมแตงโมไม่รู้ว่าเอาทำไมเลย
ม้า
แต่ว่ามันมันแบบมันได้น้อยมาก
ขอเกาะนะ ขอหนังม้า
ได้เก้า อันนี้ได้อะไร
เย็ด เพื่อนเรา
รู้แต่สิบสี่
หนังม้าโคตรดีเลย
เก้าอะไรสิบเก้า หนังม้า เอ้ยมีนกแก้วด้วย
เอามาทำไมช่วยอะไรไม่ได้เลย
ใช่
เพื่อนต้อง
เพื่อน เจอถ้ำไหม
ไม่ ไม่อยากอยู่ไบโอมนี้เลยอ่ะ ไม่สวย
เออแล้วก็ไม่อยากอยู่เนาะ ความจริงอะ
ยังไม่ได้ลงมอสมาเลยอ่ะ
แต่แต่ขอไปล่า ขอไปล่าสัตว์ก่อนดิเพื่อน เฮ้ยทำไมทำไมทำไมมันมีสติ๊กตั้งหกสิบสี่อันเลยอะใครทำวะ
ไม่รู้
วัด วัดเตอร์ หรือว่าผือไปครับ
เออเพื่อนเถอะไหมครับ
สวยแล้ว
มันคะ
ผือไปครับ
ให้เองหรือเปล่า
มันได้เลยครับโปรแกรมอัตโนมัติ
นี่ไง biome นี้ชอบชอบชอบ biome ต้น ต้นโอ๊กต้นโอ๊ก
โอ้ยเดี๋ยว แล้วนี่เราแยกทางกันเหรอ
ไบโอมต้นโอ๊ก ใช่
จะไม่เห็นชื่อเพื่อนเลยอะ
เรียกกันตั้งนานแล้ว
เป็นไรอะ
ฮะ
เดี๋ยวนะขอขอปรับก่อน
โอ้เจอถ้ำแล้ว
เห็นชื่อกันอยู่
เจอถ้ำแล้ว เพื่อนบอกให้ค่ะ
เพื่อนอะชอบหายไปไหนไม่รู้อะ
เพื่อนไม่มา ลิงอะ ตัดแตงโมอย่างไวเลย
โอเคได้ ได้ได้ไม้มาละ
เพื่อนเจอถ้ำแล้วเพื่อนไม่สนใจผมเลย
ตัดต่อ หาไม่เจอ
วาร์ปมา
เอาให้ อึ๊บ เพื่อนอยู่ไหนอ่ะหาไม่เจอ
วาร์ปมา
วับวับก็วับอ่ะ
เนี่ยถ้ำ
อุ้ยไบโอมนี่แหละ
ถ้ำ เจอเพื่อนถ้ำ
ขอตัดไม้ก่อนครับขอตัดไม้สักพักก่อน
ถ้ำ เพื่อนขวานผล damage โคตรแรงเลย
แรงแค่ไหน
ฮะ
โอ้หิวแล้ว
ดา damage สิบสาม
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน มันมีน้ำตรงนั้นด้วย
ตรงถ้ำเปล่า
เดี๋ยวเราจะค่อยๆลงนะลงลงลงโอ๊ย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 เหลือครึ่งหลอดแล้ว
save เปล่า
save เลย save เลย
save ยัง
เดี๋ยวจะ save ให้ save ตรงนี้นะ
save ในถ้ำเหรอ เออพวกเรา
save ตรงนี้
อยู่ในถ้ำสร้างบ้านในถ้ำเหมือนเดิม
เออ เพื่อทดแทนคลิปเดิม
ใช่
ขุดหินขุดหินขุดหินเพื่อน
โอ้จะมืด
เพื่อนอยู่ไหน
ด้านบน
ขึ้นไปทำไมด้านบนน่ะทำไมไม่ลงมามันจะมืดแล้วมันจะมืดแล้ว
ยังไม่ได้ลงเลย
ครับเตาเผาได้ยังเนี่ย โอเค คือแบบ
ขวานขวานขุดอย่างไวแต่ pickaxe ไม่ยังไม่มีเลย
มันมันใกล้ตายแล้วอ่ะอุ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้มันใช้อะไรครับอ่ะอ๋อ
หาเสบียงก่อน
เอาอันนี้มาไว้
อ้าซอมบี้
ท่านผู้ชม
ไม่เป็นไร damage สิบสามอยู่ละมาดิ
ท่านผู้ชมถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ
มาดิ มาดิ
ว่าแต่เอานี้เฮ้ยเอานี้
ดูตัวค้ำหน่อย
ตาย โอ้
อู้มีไม้เยอะอยู่
มาเยอะแค่ไหน
เกือบเก้าสิบ
เก้าพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
จริงๆมีเก้าสิบอันแล้ว
เพื่อนแบบช้าโคตรอะ
ช้าทำไมอ่ะแต่ damage เยอะนะ
ก่อนที่เพื่อนจะมาจะมาอัดคลิปอะ โคตรช้า
ถึงผมจะช้าแต่ผมก็ damage ขวานเยอะนะ
โอ้
เยอะกว่าเพื่อนอีกมั้ง
เพื่อนจะบอกให้ รู้แล้ว
ตาย
คลิปก่อนเพื่อนอะ
ตาย
คลิปก่อนเพื่อนตายเหรอ
ตอนเนี้ยตาย
ไม่คลิปไม่คลิปก่อนเพื่อนอะแอบขโมยของเราใช่ไหม
ไม่ ตัวครับวางให้หน่อย
โอ้ยเพื่อนด้านหลังเฮีย
นี่กีตายกับซอมบี้ตัวนั้นนั่นแหละ
เนี่ย
เนี่ยตัวเนี้ยมันยังถือไม้อยู่ผมอยู่ดิ
เดี๋ยวเอาไม้ให้ นี่นี่อันนี้ ไป
ไหนอะ
โยนให้แล้ว
ไม่มี
จะเก็บ เอา
ไหนอะเออได้ละ
ได้ละ แล้วนกแก้วใครมาอยู่ตรงเนี้ย
ไม่รู้
นกแก้วเพื่อนหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่ได้เลี้ยง
ไม่เคยเลี้ยงอ่ะ
โอ้ซอมบี้มันอยู่ในถ้ำนี้นี่เอง โอ้ยลูก
ไม่ลืมเอาอันนี้
ลูกซอมบี้
ฮะ
ลูกซอมบี้
ชึบ
ลูกแก้วใครอ่ะ
นั่นแหละก็ถามไงว่านกแก้วของใครอ่ะเอ้ย
เพื่อนวางโต๊ะครับให้หน่อย
น้องเขียว
ไหนอ่ะ
น้องเขียวอะตรงนู้นอ่ะ ตรงนู้นน่ะน้องเขียวอ่ะนั่นนั่นบ๊อบบี้
อะ
ว่าไงบ๊อบบี้ เอ เพื่อนเป็นอะไรเลยใช่ไหมคือคือรอบก่อนเพื่อนตายบ่อยมากไม่รู้เป็น
แต่ตอนนี้ก็ตายแล้วหนึ่งรอบเลย ขอครับหน่อย นี่ไง
เนี่ยวางให้แล้ว คือมันมืดโคตรเลยอ่ะตอนกลางคืนอ่ะคือไม่ได้ลากแกะด้วยไง ขุดหินมาเยอะๆเดี๋ยวพวกเราจะไปลงถ้ำกันนะเพื่อน
ขุดดิหิน ใช่
ถ้าเช้าแล้วค่อยออกมาเดี๋ยวพวกเราจะสร้างเดี๋ยวพวกเราจะไปหาทรัพยากร
พวกเราจะสร้างบ้านกันตรงนี้เพื่อน พวกเราจะสร้างกันตรงนี้
ได้ได้ได้
เคลียร์พื้นที่ให้มันเรียบๆแบบ
อืม
เพื่อนเอาโต๊ะครับลงมาด้วยนะ มันอยู่สูงเกินไป
เนี่ยแหละ เอาดิเพื่อน
เพื่อนเอาโต๊ะครับมาวางด้านล่างด้วย แต่อย่าเพิ่งขอเคลียร์พื้นที่ก่อน
อุ้ยเพื่อนทาน
ผ่านขุดมาเลยโคตรมืดเลยตัวเนี้ย
ขี้เกียจใช้บล็อกหิน บล็อกหินเอาเอาบล็อกหินไปต่อ ระยะประมาณตรงนี้ มั้งนะอันนี้กะระยะเอานะ อันนี้เรากะระยะเอานะเพื่อน นี่มาวะ พูดแล้ว เอ้าก็เดียวเองเหรออ๋อนี่ไง เก็บก่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนทำอะไรอยู่
ก็
เคลียร์หรือยัง
วางโต๊ะครับเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงขอขอ
โคตรมืดเลยตอนเนี้ย ทอตเออ เพื่อนทอต ทอตมา
มาเอาเองดิ
โอเค
เพื่อนเพื่อนนี่นี่นี่
ไหน
ลอยอยู่ตรง เอาเอาเอาก่อนที่มันจะตก
มันเดินได้ด้วยเหรอ
เออเอาไปทำทอส ไม่อ่ะเดี๋ยวมันไหลตก ไม่รู้เป็นอะไร มีโคตรเยอะเลยว่ะ โคตรเยอะอาหารโคตรเยอะ เริ่มขี้เกียจขุดแต่มันก็ต้องขุดไง
อู้ตกใจแมงมุมซอมบี้ดีกว่าลงไป ลงไป เพื่อนเหลือหัวใจเดียวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ใคร
ผม
ไม่นายไม่เป็นอะไรใช่ไหมเพื่อนดิวเวอร์
เป็น
เป็นคน
ขอมาดูในถ้ำนิดนึง
โอ้ เนี่ยหรอบ้านเพื่อน บ้านพวกเราอะเหรอ ทำไมไม่จุดไฟหน้าบ้านด้วย อันนี้หน้าบ้าน
ในถ้ำมีเหล็ก ขุดมาให้ด้วย
อุ้ยมีหลายก้อนด้วยเพื่อน
เออ
เดี๋ยวพวกเราจะเอาไปแบ่งกันเองนะฮะ โอเค เพื่อนเอาไป
โอเคทางตัน
เพื่อน เอออยู่ไหนอ่ะอันนี้ไง
อะไร
ห้าก้อนแบ่งกันยังไงอะ
อีกหนึ่งก้อนโยนทิ้ง
ไม่เพื่อนมันสำคัญ เอาไปเลย
โอเค thank you ขอเอาท็อตออกแล้วก็เอาหินมาอุดรู เพราะมันเปลือง
อันนี้บ้านพวกเราเหรอ
ใช่
ไม่อะเพื่อนทำอันนี้ข้างในนี้เป็นบ้านดีไหมอะ
เออดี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 เดี๋ยว monster เกิด ไฟไปก่อน
ตรงนี้ตรงนี้ปักตรงนี้ด้วยมันมืด นั่นดิมันมันมันแนวไม่ดีไม่ใช่โอ้
โอเคเสร็จแล้ว
แล้วก็ ครับไอเอ้ยเดี๋ยว เหล็กอะ
เหล็กเพื่อนเราโยนให้สามอัน
ใช่ใช่ใช่ เอาเอาไปก้อนเดียว เพื่อนสร้างเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
อันนี้ทำอะไรอ่ะเนี่ย
ขุดหิน
หินนี่ เราไปทำทางขึ้นก่อนนะ ตอนนี้เริ่มจะเช้าแล้วแหละ
ทำไมไม่ทำทางขึ้นที่บ้านเอาเอามาเอาไม้มาแปรรูปเป็นแท่ง stick แล้วก็ขุดดิ่งลงไปดิ่งขึ้นขึ้นไปอ่ะในบ้านอ่ะ โคตรง่ายเลย ทำอ่ะ แบบเนี้ยมันเดินขึ้นยากเพื่อน
อยากอยากทำแบบเนี้ย
เออ
แม้แต่ทางพวกเรายังมันไม่ค่อยจะสะดวกแต่ แต่เมื่อแมปก่อนพวกเราก็ทำแบบเนี้ย อย่าลืมสิ อย่าลืมดิเพื่อน พวกเราก็ทำแบบเนี้ยแหละ เพื่อนจะเช้าแล้วรีบๆไปหาอาหารนะ
เออ
ไม่ไม่ลงละถ้ำ
เที่ขุดพังแล้ว
ที่ขุดพัง
คุณ
ที่ขุดเพื่อนพัง
มุมเมา
น่าจะเช้าจริงด้วย เอี่ย เอา ทำทางขึ้นแบบมั่วซั่ว ปึ๊บ เนี่ยเพื่อน
แกะคือสิ่งสำคัญ
ซอมบี้ นายอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ปล่อยมันไป อย่าลงไปก็เสียเลือดเอาโอ้ย โอ้ย เพื่อนเพื่อน
อะไร
เร็ว หลบเร็ว
โอ้โอ้เพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปดัน creeper ออกให้มีมีขวาน sharpness อยู่
ขวานชับเน็ต
ใช่
ของเราเป็นขวาน ขวานไม่ได้ดำไม่ได้เป็นสาย damage หรอก เป็นสายแบบขุดอะ
สามหนึ่งอะครับสามหนึ่ง
ปั๊บ แตกแล้ว
เนี่ยเพื่อน creeper ตีแค่สองทีตายดูขวาน sharpness damage สิบสาม
ขวานชาร์จเน็ตอยากได้ว่ะเพื่อนวิ Enderman
ไม่ได้ เพื่อนแต่ Enderman มันเข้ามาได้นะ ฮะ
ก็ดูดิ
Enderman อย่างโง่เลยอะ เออ
เอ้า ไปด่าเขาเอง อุ้ย อุ้ยเหี้ย
มาดิ
อุ้ยเหี้ยเหี้ย
ไหนวะ
สัตว์สัตว์สัตว์เอา มันอยู่ไหนไม่รู้แล้วว่ะเพื่อนมันหายไปอีกแล้ว
ตายแล้ว
ใช่ตายแล้วมั้ง
ออกไปหาอาหาร
ปะ
ไหนละทางขึ้นเพื่อน
ขึ้นขึ้นตามทอสดิ เนี่ย ดูดูดู ทางขึ้นขึ้นเป็นลาแล้ว
ทางขึ้น
แม้ตอนนี้มันจะจำ
เหม็น เหม็นดิอุ้ยตก แกะไม่มีเลย
แตกแล้ว
โอ้อะไรตีอ่ะ
สเกลสเกลสเกลนั่นไงใส่ชุดเกราะ ปึ๊บ ตาย อุ้ย ยิตายจะตายจะตาย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยจะตายแล้ว
เออ
เพื่อนเจอเกาะแก่แล้วเหรอ แล้วหนีรอดยังเนี่ย มันหวังว่ามันจะไม่ตามมานะ
โอ้เจอแกะ ดำ
แกะดำแต่ได้อาหาร ไก่ไก่ไก่ ไก่
เฮ้ยทำไมตรงนู้นเหมือนมันโล่งโล่ง
วิ่งแกะดำ อันนี้ดำอันนี้ดำจริงอะ อุ้ยแกะแกะขาว เจอแล้วเจอแล้ว ทำไมพวกเราไม่ทำเตียงตั้งแต่วันแรกเลยวะ สับสนสีขาวหมด นี่ มานี่ ตาย แกะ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 อยู่ไหน โอ้
ได้เตียงมาแล้วได้แกะสีชมพูเอ้ยเตียงสีชมพูมา
อุ้ย
เพื่อนเพื่อนถ้าได้แกะสามตัวแบบสีไม่เหมือนกันเพื่อนก็เอาอันนี้มา
แกะวันนี้วันตายของพวกแก ได้ได้ขนแกะแค่อันเดียว
เกือบตกครับ เออ
อะไรอะไร
ตกครับเออ
มีใยแมงมุมมันอะ เพื่อนแตกอีกแล้วเหรอเห็นเห็นแต่แตกแตกแตกเพื่อนหมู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 อยู่หน้าบ้านพวกเราเลยเนี่ยเกือบหน้าบ้านเออเอาง่ายๆ เพื่อนเอาไม่โดน แกะ เรายังหาแกะไม่เจอ
จุดวางเตียงผม
แกะจ๋า แกะจ๋าอยู่ไหน เฮ้ยเพื่อนเจอวัว เนื้อสเต็กเป็นเนื้อที่น่าจะ
เนี่ยเพื่อนไปเจอเจอแกะชมพูด้วยอ่ะเนี่ยได้เตียงชมพูมาเลยอ่ะ
ดีสุด
สามตัว
ฮะ
ฮะอะไรต้องคราฟรองเท้าหนังแล้วแหละจุกสักที่สูงอย่างเยอะเลย
เพื่อนมีเพื่อนมีหนังวัวกี่อัน
สี่
โอ้ไม่ไม่เจอไม่เจอแบบไม่เจอแกะบ้างเลย
เก็บไปสี่
แกะเจอแค่หนึ่งตัวแล้วก็ฆ่าตายอ่ะแกะขาว วิเจอแตงโม นู้นด้วยโอ้ ถ้ามาไหนๆก็ตัดไม้อะ
นี่ใช้ไอรอนจาก
เหล็ก เพื่อนเจอเหล็กยัง เราจะเอาเหล็กสองอันนั้นอะมาใช้ประโยชน์ส่วนรวมไม่ใช่ประโยชน์ส่วนตัว เดี๋ยวคอยดูแล้วกัน เพื่อนอยู่ไหนอยู่บ้านหรือเปล่า
ใช่อยู่บ้าน
สิบแปดนาทีแล้วเพื่อน ไก่จ๋า เอิมอันนี้ไหมไม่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 เอาละ เพื่อน
อะไร
เราแบบ เราแบบ หาแกะขาวไม่เจอเลยอะเจอตัวเดียวอะ
เอา ตกแต่งที่นอน
ถ้าผู้ชมว่ามีเสียงรบกวนก็ขอไปด้วยนะอย่างเช่นเสียงลมเพราะว่ามีพัดลมโคตรแรงแล้วก็
เสียงรถเมื่อกี้ด้วย
เสียงรถใช่
แบบอยากออกหน้าบ้านไปด่าเลยแม่งขับ
เออ
เชี่ยเลยนักหนาแม่งรถชนตายมันดีเลย
เพื่อนอย่าไปพูดแบบนั้นดิ ตบปากแตกเลยนะ อันอันนี้ตัวอะไร
อุ้ยลงถ้ำอย่างลึกเลย เจอ Warden
วาเดนฮะ
เออ
ใช่เหรอ
จะทำ Warden เออเมื่อกี้หนีออกมา เอ๊ะ
ชี้
มือแวนรอ Warden ตี
ไม่เพื่อนไม่เพื่อนหัวใจหมดตายมั้ง
ไม่
นี่มันเขียนเนี่ยสาเหตุการตายเพื่อน
ไม่
ไหนมันอยู่ไหนจะไปตบหัวมัน
มันอยู่ในถ้ำ
ถ้ำไหน
ถ้ำลึกๆ
ลึกแค่ไหน
มากเพื่อลงกระโดดลงไป เอ็ม แอล อี จี ใส่น้ำอย่างนี้ดูดิ จะนึกว่าจะ
เพื่อนอันนี้โต๊ะคราฟใครอ่ะ
เฮ้ย
เพื่อนอันนี้โต๊ะคราฟใครอ่ะเนี่ย
โจครับผม
นั่นนั่น
ใช่จึงนอนผมด้วย
แล้วโต๊ะคราฟเราอ่ะอ๋ออยู่ข้างในบ้านเราจะอยู่ข้างในนะ ขอบอกไว้ ครับทอชมาก่อน อืม มีใยแมงมุมไหมเนี่ยเรา เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยช่วยเราหักแก่หน่อยแก่ขาวอ่ะ เรายังหามันไม่เจอเลย
เพื่อนเหลือแกะอีกกี่ตัวขน
สองตัว
ขนแกะเพื่อนมีสีอะไรบ้าง
มีสีขาวสีเดียว แค่อันเดียว อันเดียวเท่านั้นบอกได้ลูกยาวก็เป็นอันเดียว
โอ้ดีไก่ไก่ลงมาในถ้ำเหรอ
ไก่อะแบบไก่อะไก่โคตรเยอะอะ
ฟิว ใช่ไก่อย่างเยอะเลย
แมวแมว แมวแมวป่า
แมวป่าเกิดมาเมื่อวัน
เมื่อวันที่ เดี๋ยวนะมันไม่มีแกะเลยเหรอวะ แกะจ๋าอยู่ไหน
มันมีแต่แกะชมชมพูอ่ะเซิร์ฟเนี้ยมีแต่แกะชมพูอ่ะ แบบเนี้ย
แกะชมพูหวานเจี๊ยบ
ชมพูแบบเจี๊ยบเลย
เฮ้ยลงไปว่ามีขนแกะสีสีดำด้วย
เจี๊ยบเจี๊ยบบับ เหรอ
ใช่
ตอนนี้ของในตัวรกมากเลย
หิวแล้วเนี่ย แกะอยู่ไหนอะเนี่ย
ขึ้นมาหน้าบ้านพอดีเลย
แกะ
ได้เวลาออกตามหาเสบียง
ช่วยเราตามหาแกะแกะขาวหน่อยได้ไหม จะเอาเตียงนอนขาว
ทำไมอ่ะ
จะเอาเตียงนอนขาว เย้
จะออกมาตัดไม้
เพื่อนช่วยด้วย ช่วยตามหาแกะ โอ้ย อย่าพลาดเลย เจอแล้วหนึ่งตัว รวมกันเป็นสอง หมู หมูมานี่ตะเบียง
ทำไมเพื่อนไม่เอาขวานฟอร์จูนมา จะได้แบบตีแกะแล้ว drop เพิ่ม
เนี่ยดูฟอร์จูนสาม ฟอร์จูนสาม
drop หนึ่ง
อุ้ย แกะดำ เฮ้ยเจอแกะตัวสุดท้ายแล้ว เย้ เย้ท่านผู้ชม เจอแกะตัวสุดท้ายกันแล้ว แล้วก็เสบียงอีกหนึ่งตัว ไม่สองตัวเลยแหละ นั่นน่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็เดินกลับบ้านกัน แล้วก็เจอเจอเสบียงดำ เอ้ยเสบียงน้ำตาล แล้วก็เดินกลับบ้านอีกเช่นเคยเหี้ย
ระวังดับนะโทรศัพท์
เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนไป เอ เอฟ เค ตรงไหนนะ ท่านผู้ชมเราเห็นเพื่อน เอ เอฟ เค อยู่ตรงนั้น เพื่อนไปไหนไม่รู้ เพื่อนเข้าไปในป่านั้นอีกแล้ว ใช่ไหม
ใช่ต้นไม้มันสีสวยดี
นั่นบ้านใช่ไหมเนี่ย อุ๊ย เจอเสบียงอีกหนึ่ง ปับ หลังจากที่เจอเสบียงเสร็จแล้วก็เดินกลับบ้านไป เพราะว่าครบแล้วแหละเสบียง
มีแผนว่าจะปลูกแตงโมในบ้านด้วย
ปลูกเลยปลูกเลยเพื่อน
แตงโม
ดูดู
แต่ไม่ปลูกแล้วเจอแกะ เพื่อนเจอแกะสองตัว
สามตัว
ใช่เจอแกะสองตัวเอามาก่อน
แต่ว่าเราแต่ว่าเราไม่เอาแล้วนะ เพราะว่าเราเจอละ
ช่าง
นี่แหละ
จะเอาเสบียง ก็โยนขนแกะทิ้ง
แล้วก็มีเสบียง
โอ้ทะเลทำไมน้ำมัน ขึ้นอย่างเงี้ย ไปทำน้ำหกวะ เจอแกะตัวสุดท้ายเจอแกะตัวที่สาม
เจอแล้วเหรอ
เจอแกะอีกแล้วอ่ะ เนี่ย
ท่านผู้ชมเรามาเคลียร์หินกันเลย
สามตัวแล้วเนี่ย แกะเห็นที่บ้านเหรอ
หินแบบรกรุงรัง
ที่บ้านเหรอ
ใช่
นี่ไงหมู
ท่านผู้ชมเราเราจะสร้างทางเข้าไปนะ
โอ้โอ
ทางเข้าไปนั่นคือนั่นคือห้องนอนของพวกเรา
ห้องไหน
ห้องนี้ ใช่ใช่ใช่เพื่อนแล้วมาทำไมอ่ะ
ระวังดับนะ
โอเคท่านผู้ชมพูดต่อไม่มีอะไรอะแค่มีว่า ว่าดิเวอร์มันมันมันมีอะไรเนี่ยแหละ ขยายห้องก่อน มันต้องแบบห้องต้องใหญ่ต้องใหญ่ประมาณสามบล็อก จึบ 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 ท่านผู้ชมเอาเอาห้องนี้เป็นห้องนอนละกันนะคะ ส่วน ส่วนดิเวอร์ก็จะนอนห้องนู้นนะฮะ เดี๋ยว ไปขยายห้องก่อนดิเวอร์ว่าไงไปไหนมา อะไร ท่านผู้ชม
รอด้วย
เพื่อนมาเร็วเร็วเร็ว
ขอค่าเกะก่อน
อี พี หนึ่งกำลังจะจบกันแล้วนะฮะ ก็ขอขอขอบคุณที่ท่านผู้ชมรับชมกันด้วยถ้าใครรับชมนี่ขอขอบคุณมากๆเลยแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ถ้าชอบมากๆกดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยไม่ให้เราตาย โอ้เพื่อนอะแบบฆ่าตายอย่างเดียวอะอุตส่าห์ปรับให้แบบตีกันไม่ได้อะก็ยังจะปรับให้ตีกันได้อีก
บายจะไปซื้อของจบ ไม่ต้องดู
โอ้ยไอ้
ไม่ต้องดูสคริปต์จบจะไปซื้อของ
โอ้ย นี่เอ้ย
ไป
บักไม้นี่